All Star Tower Defense X คลิปในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครอย่างไคจูหมายเลขแปดนะครับติด buff All Star มาดูกันนะครับว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับควรหา buff All Star ให้มันไหมโอ้โหก็เรียกได้ว่าตัวละครนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน patch pre-update นี้นะครับเป็นอัปเดตที่ดีที่สุดของ All Star ดีถึงขนาดผมให้คะแนน สามเต็มสิบ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกกับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม All Star Tower Defense นะครับผมกับ patch ใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับแบบงงๆนะครับผมอัพมาแล้วคนเล่นก็ ไอ้ยี่ทำไมคนเล่นมันเท่าเดิมวะก็เรียกได้ว่าแซวเล่นไปหน่อยนึงนะครับผมคือตอนนี้เนี่ย All Star นะครับเรียกได้ว่ามันอยู่ใน stage ที่ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงแล้วนะครับผมเหมือนตัวเกมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใจเย็นเลยนะคือสังเกตจากการอัปเดตแต่ละอัปเดตเนี่ยนะครับผมสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของ quality of life ซะมากกว่านะครับผมยังไม่เน้นในเรื่องของคอนเทนต์ของเกมให้มันแข็งเน้นความสะดวกสบายนะครับผมซึ่งบางอย่างมันก็โอเคนะครับบางอย่างก็รู้สึกว่า ก็งั้นๆน่ะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนะครับผมเพราะว่าถ้าเกมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยตัวเกมก็จะเต็มไปด้วย quality of life นะครับเล่นง่ายขึ้นจริงนะครับผมแต่ว่า มึงจะอยู่ถึงตอนนั้นหรือเปล่า พยายามจะทำให้ตัวเกมแข็งในแง่ quality of life จนเกินไปนะครับผมจนลืมเพิ่มคอนเทนต์ grinding ใหม่ๆนะครับที่ทำให้ผู้เล่นอ่ะมัน stick อยู่กับ map นะครับผมแบบไอ้เหี้ยกูไม่อยากไปเล่น map อื่นกูอยากเล่นแบบเนี้ยคอนเทนต์อย่างนั้นเนี่ยตัวเกมยังไม่เพิ่มเข้ามานะครับไม่รู้ว่ากำลังซุ่มซ้อมทำอะไรอยู่หรือเปล่านะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูต่อไป YuzuBux ร้านบริการ gift game pass rate ดีบริการเร็ว gift ได้ทุก map ใน Roblox เปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยก็ด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมไม่ได้ตามกระแสนะคือผมชอบ All Star นะครับพูดตรงๆพูดตรงนี้เลยนะครับผมติ่ง All Star นะครับถึงแม้ว่าในใจกูจะรู้นะครับว่า Anime Vanguard นะครับมันไปนู่นแล้วนะครับมันดีกว่าแน่นอนนะครับในทุกๆด้านนะครับผมแต่ว่าเชี่ย กูชอบ All Star ไม่รู้ทำไม อันนี้ไม่ได้โกหกตอแหลอะไรด้วยนะครับผมผมไม่ใช่พวกที่แบบไอ้เหี้ยไปฟังคนนู้นคนนี้มานะครับแล้วก็ไม่มีสมองเป็นของตัวเองนะครับไม่มีกระดูกสันหลังนะครับคิดเองไม่ได้นะครับผมกูชอบ All Star กูมีเหตุผลของกูอยู่นะครับและที่กูไม่ชอบ Vanguard กูก็มีเหตุผลของกูอยู่ Vanguard ดีที่สุดจริงนะครับผมไม่เถียงนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เกมที่กูชอบที่สุดนะครับผมซึ่งถ้าเราพูดไปไกลกว่านี้นะครับมันจะไม่ใช่คลิปการรีวิวไคจูหมายเลขแปดละวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องอะไรเนี่ยยอสนะครับผมที่เอาตัวละครมาให้เรารีวิวด้วยนะครับเพราะว่าส่วนตัวนะครับกูยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับผมรหัสกูไม่มีเพจก็ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครระดับ ห้า ดาวนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่า cap จะ สี่ ด้วยนะตัวนี้นะครับสามารถวางได้ สี่ ตัวนะครับน้องคนนี้ก็บอกว่าไอ้เฮียช่างแม่ง cap สาม cap สี่นะครับกูจะสุ่ม All Star สัตว์กูอวยตัวนี้ แต่ก็ยังว่านะครับ All Star เนี่ยมันมีในเรื่องของการลด cooldown สิบ แล้วก็เพิ่มระยะ สิบ ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่เพิ่มเข้ามานะครับและบวกอีกหนึ่งประโยชน์นะครับที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับก็คือว่าตังในการอัพตัว All Star ก็จะแพงขึ้น อืมข้อดีจริงๆ Lawabux ร้านให้บริการ gift game pass รับกดผล Blox Fruits Robux แบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass ตัวละครเทพๆ map Blox Fruits และบริการ Roblox อีกมากมาย ใครสนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลย ก็ตัวละครนี้นะครับเป็นธาตุ Green นะครับธาตุพายุนั่นเองนะครับเป็นตัวละคร ground ด้วยนะครับไม่รู้ว่าอัพเต็มไปแล้วจะมีการตีแอร์หรือเปล่าพาส่ง passive ความสามารถไม่มีส้นตีนอะไรเลยนะครับผมคือเป็นตัวตีกาวโง่ๆนะครับธาตุสีเขียว ซึ่ง skill T นะฮะก็อู้น้องเขาก็ทำการอัพไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาเป็นสาย speed นั่นเองเนาะซึ่งโอ้น่าสนใจมากนะครับน้องเขาจัดไปเป็น employment ส สาม อันเลยนะครับผมแล้วอันสุดท้ายก็จัดเป็น additional ก็ไม่รู้ว่าทำไมน้องเขาอัพอย่างนี้นะฮะก็ตัวละครนี้อาจจะตีช้ามั้งไม่รู้นะครับน้องเขาก็เลยมาสายตีเร็วนะครับผมแต่ว่าการเลือก employment มาแบบนี้นะครับแปลว่าน้องเขาก็น่าจะตั้งใจให้ตัวนี้เป็นตัวตีต้นเกมมาแหละเพราะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับไอ้เจ้าตัว employment ตัวนี้นะครับคือเมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เมื่อตัวละครนี้เนี่ยสามารถปิดมอนได้นะครับจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในการที่จะได้ตังค์จากมอนเบิ้ลสองเท่า ซึ่งน้องกูจัดมา สาม ช่องเลยนะครับโคตรโหดนะครับก็คูณ สาม ไปนะครับก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะตีมอนตายแล้วได้ตังค์เบิ้ลนี่จะจัด สี่ ช่องได้ในน้องกูจัดแล้วนะเรียกได้ว่าก็น่าสนใจเลยนะครับผมอ๋อและด้วยความที่ค่าวางตัวละครนี้เนี่ยมันค่อนข้างถูกด้วยเนาะประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง นะครับผมคือมันก็แอบแอบเหมาะเป็นตัวต้นเกมอยู่มั้ง คือด้วยความที่ตัวละครมัน cap สี่นะครับวางได้ สี่ ตัวเนี่ยมันไม่ใช่ตัว damage จ๋าอยู่แล้วนะครับเราอาจจะไม่ได้เน้นตัวนี้เป็นตัว late game อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกูก็เล่นแม่งเป็นตัวต้นเกมไปเลยดิเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครนี้มี cosmetic อู้ไม่มีนะฮะโอ้ซึ่งกูแปลกใจเลยวะก็พูดตรงๆนะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยผมไม่รู้จักเลยนะครับเรื่องไคจูหมายเลขแปดเนี่ยนะครับไม่เคยดูนะครับผมเออแต่จะว่าไปได้ดีไซน์มันก็เท่ดีเหมือนกันนะใครอยากจะป้ายยานะครับตัวละครนี้มันเป็นอะไรยังไงในเรื่องนะครับก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เผื่อว่างๆกูจะไปดู แต่ก่อนเราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คิดเห็นยังไงกับคอนเทนต์วันนี้นะครับ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับ ณ วันนี้ยังเล่น All Star อยู่หรือเปล่านะครับ คิดเห็นยังไงกับตัวเกมบ้างนะครับ อย่าลืมบอกกันนะไปลุยเลยนะครับ ประหยัดเวลานะครับ ไม่ใช่รหัสตัวเองนะครับผม เดี๋ยวกูต้องส่งรหัสคืนเขา Starbux ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox บริการ Robux แบบกลุ่ม และตัวละครเทพๆแบบ Roblox ต่างๆอีกมากมาย สนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับ โอเคมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมปรับเป็นคูณหนึ่งนะฮะ อ่ะซึ่งตัวละครนี้นะครับค่าวาง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง นะครับเป็นตัวละครวางได้ สี่ ตัวนะครับแต่ว่าอันนี้เรามี buff all star นะครับเลยวางได้ตัวเดียว วางมาปั๊บนะครับผมซึ่งรูปแบบการโจมตีนะครับเป็น Full เอ โอ อี นะเยดโดวางปุ๊บ Full เอ โอ อี ปั๊บนะครับผมโอ้โหนะครับแล้วด้วยความที่น้องคนนี้เขาจัดมาเป็น skill tree สาย speed นะครับเน้น employment แบบนี้นะครับโอ้ผมว่าตัวละครนี้ต้นเกมโหดอยู่นะโอ้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวแบบเอาไว้ฟาร์มตังต้นเกมให้น้องเขาเล่น late game ได้แบบสบายๆเลย แต่คำถามคือมันกี่ฮิตกันล่ะฮะ อ่าซึ่งอู้ดูจากตรงนี้นะครับคือมากกว่า สี่ ฮิตแน่นอนครับผมเพราะว่าตัวโล่เนี่ยเข้ามาปุ๊บตายเลยนะ stat เริ่มแรกวางนะครับของไคจูหมายเลขแปดนะครับเวลแปดสิบ Evo แล้ว skill tree ตัด damage อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย นะครับระยะ สิบเก้า นะครับผม cooldown สี่จุดแปด ส่วน skill นะฮะก็เหมือนเป็นการคำรามนะครับผมเรียกได้ว่าเห่าหอนนะฮะซึ่งเอ่อตัว skill เนี่ยมันดูไม่ใหญ่โตเลยนะครับผมแต่เฮียวงมึงแม่งโคตรกว้างเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าถ้า มันมันสี่ฮิตไหมเหรอทำทำไมรอบนี้โล่มันไม่ตายวะ เอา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 ยังไงแน่ไอ้เหี้ยสรุปมึงสี่ฮิตหรือสามฮิตหรืออะไรยังไงกันแน่วะเนี่ย เฮ้ยแต่ตอนแรกมันตีโล่ทีเดียวตายนะเว้ย คือ คือ คือยังไงเหี้ยมึง มึงติด additional ไปเหรอรอบนั้นหรือยังไงวะ เอาใหม่เอาใหม่ฮึบ ฮึบโป๊ะเอ้าสามฮิตแล้วไอ้เหี้ยตอนแรกมึงตีสี่ไม่ใช่เหรอวะ เออเออเออพูดตรงกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ตอนนั้นอาจจะตีติดเบิ้ลหรือเปล่าไม่แน่ใจ มาอัปเกรดกันเลยนะครับศูนย์ไปหนึ่งนะครับใช้ตังค์สองพัน แปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผม damage เพิ่มโอ้โห damage เพิ่มเยอะเลยนะครับระยะไม่เพิ่มนะครับ cooldown ไม่เปลี่ยนหนึ่งไปสองนะครับใช้ตังค์ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ damage เพิ่มอีกแล้วนะครับเพิ่มเป็นหมื่นเลยนะครับระยะไม่เพิ่ม cooldown ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมสองไปสามนะครับอ่ารอบนี้ใช้ตังค์ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับไอ้เหี้ยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ damage เพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับผมระยะเพิ่มนะครับ cooldown เพิ่มเหมือนกันนะครับและเปลี่ยน skill นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีด้วยน่าจะเป็น Circle เอ โอ อี หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ up มานะครับผมโอเคฮะเสียสละ Full เอ โอ อี นะครับเพื่อ Circle นะครับสุดยอดในความคุ้มซึ่งดูจากตัว skill นะฮะแบบนี้น่าจะฮิตเดียวหรือเปล่าเอ่ยอันนี้ต้องดูดีๆนิดนึงนะฮะไอ้เหี้ยเดี๋ยวพลาดอีกนะครับผมอ่าแต่ดูทรงมันน่าจะฮิตเดียวนะคือมันตุ้มเดียวแปะเดียวนะครับผมก็ไม่น่าจะหลายฮิตมั้งอ่าซึ่งตัวโล่มาพอดีนะครับเดี๋ยวเราได้รู้ ฮึบปั๊บอ่าหนึ่งฮิตนะฮะต่อเนื่องนะครับสามไปสี่นะครับใช้ตังค์ เก้าพันหกร้อย นะครับผม damage เพิ่มนะฮะอ่าเริ่มเพิ่มไม่ค่อยเยอะแล้วถ้าเทียบกับเงินที่ใช้ up นะครับผมระยะเพิ่มด้วยรอบนี้นะครับแต่ cooldown ไม่ลดสี่ไปห้านะครับใช้ตังค์ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ damage เพิ่มนะครับระยะเพิ่มนะครับ cooldown ไม่เปลี่ยนโอ้แรกๆ up เนี่ยมีแต่เพิ่ม damage นะฮะตอนนี้มีเพิ่มระยะด้วยห้าไปหกนะครับใช้ตังค์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับดาอ้าว damage ลดนะครับผมระยะก็ลดเหมือนกันครับเฮียอะไรวะเนี่ยอ่าแต่ว่า cooldown ลดมาอยู่เหมือนกันนะครับลดมาประมาณวิกว่านะครับผมซึ่งรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนด้วยนะครับเป็น cone เอ โอ อี นะครับแล้วเหมือนจะเปลี่ยนตัว skill ด้วยไหมปั๊บนะครับผมอ่ามาเป็น cone แบบกว้างๆใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลยสุดยอดไปเลยนะครับผมซึ่งรูปเอ๊ะอะไรอ่ะมึงทำไมไปตีตรงนั้นวะคือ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 ยังไงเพื่อนคือยังไงคือมึง เอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะขอดูดีๆดิ คืออ๋อ ไอ้เหี้ยคือ <laughs> มึงตีตรงนี้นะไอ้เหี้ยแต่ระเบิดมึงระเบิดตรงนี้ไอ้สัตว์แม่ก็นึกว่าแบบจะเป็นพวกที่แบบตีแล้วแบบว่าจะระเบิด เอ โอ อี ตรงนี้หรือเปล่านะครับไม่นะครับผมคือมันก็ damage แค่ตรงนี้แหละโอ้ skill ก็แปลกๆนิดนึงนะครับผมคือมันก็สวยดีนั่นแหละนะฮะแต่ว่าไอ้เหี้ยไอ้หินหินเนี่ยมันมันมันควรจะอยู่ตรงนี้เปล่าวะโอ้แต่ว่าตัว effect particle มันก็สวยดีนะครับผมด้วยความที่มันเป็น all star ด้วยแหละนะครับผม skill อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสีรุ้งเนาะซึ่งก็น่าจะหลายฮิตอยู่มั้งนะครับผมอ่ะปั๊บตีตัวโล่นะฮะอ่ะขั้นต่ำเนี่ยยังไงก็สี่ฮิตแน่ๆละอ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงเฮ้ยปั๊บแต่ตัวโล่เข้ามาก็อ่ะอ้าวอ้าวแต่แต่แต่ควรน่าจะสี่แหละเพราะเมื่อกี้ตัวโล่มันไม่อยู่ในระยะไงอ่ะเดี๋ยวเราจะปรับเป็นตีโล่นะฮะอ่ะตัวโล่มาฮะโป๊ะ ก็ก็ก็สี่แหละคือมันตีจนโล่หมดแล้วก็เข้าหลอดแดงไปแบบเนี้ยนะครับคือยังไงมันก็สี่อยู่แล้วซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นรูปแบบ skill อันสุดท้ายของตัวละครนี้แล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะไปกันต่อเลยหกไปเจ็ดนะครับใช้ตังค์ up สองหมื่นนะครับผม damage เพิ่มนะครับระยะไม่เพิ่ม cooldown ไม่ลดอ่ะแล้วอัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับเจ็ดไปแปดนะครับใช้ตังค์ สองหมื่นสองพัน นะครับ damage เพิ่มนะครับแตะหลักแสนอยู่นะครับระยะไม่เพิ่ม cooldown ไม่ลดปั๊บก็ up เต็มมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย stat มา up เต็มนะครับ damage จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่านะครับผมระยะ สามสิบนะครับ cooldown สี่จุดหนึ่ง ดี พี เอส นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับผมซึ่งก็ไม่แปลกนะครับตัวละครนี้มันตัวละคร cap สี่นะครับผมการได้ all star ไปเนี่ยมันก็เหมือนมึงวางสี่ตัวแล้วอัพเต็มหมดอะแต่ ดี พี เอส มันจะมากกว่าหน่อยนะครับเพราะว่า buff all star เนี่ยมีการลด cooldown ลงไปด้วยนะครับผมคือถ้ามีตัวละครนี้สี่ตัวนะครับแบบไม่มี buff เลยนะอัพเต็มทุกตัวนะฮะก็ ดี พี เอส น่าจะน้อยกว่านี้นิดนึงก็พูดตรงๆว่าแอบไม่ค่อยเหมาะกับ all star เท่าไหร่นะครับแต่ว่าได้มาก็อย่าไปรีเลยนะครับผมเอามาทำเป็นสาย speed employment แบบน้องคนนี้ก็ได้นะครับผมว่าเหมาะเลยเป็นตัวละครต้นเกมที่น่าจะเล่นง่ายอยู่พอสมควรนะครับเพราะวางปุ๊บเป็น full เอ โอ อี นะครับแล้วก็หลายฮิตด้วยนะครับผมน่าจะเอามากันต้นเกมได้ดีนะครับเอามาเร่งเงินต้นเกมได้ดีมากแต่สำหรับ late game เนี่ยนะฮะก็ เอ๊ะถ้าด่านมันยากนะครับแล้วเงินเหลือช่วงท้ายเกมนะครับก็เอามาอัพให้มันเต็มก็ได้นะครับถ้าคุณมี All Star นะคือมันก็พอคุยได้อยู่นะครับด้วยความที่ cone มันค่อนข้างใหญ่นะครับมันก็น่าจะทำ damage ได้มากกว่าพวก Circle เอ โอ อี ขนาดใหญ่ได้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็น cone เนี่ยมันตีได้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมก็อยู่ที่ map ด้วยนะครับว่ามันจะสามารถกวาดไปได้ถึงไหมแต่ที่แน่ๆเนี่ยระยะทางตรงตรงนี้มันได้แน่ๆนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะครับเนี่ยมุมนี้มุมอร่อยเลยนะครับดูดิฮะโอ้โหมันตียาวมากนะครับไม่มี Circle เอ โอ อี ไหนนะครับที่จะทำให้คุณได้ตีแบบนี้ได้นะแต่ด้วยความที่เป็นเป็น cone แบบนี้นะครับถ้าเราวางใกล้เลนเกินไปนะครับบางครั้งบางทีมันก็อาจจะเป็นจุดบอดได้เหมือนกันนะครับวงใหญ่ๆแบบนี้นะครับอาจจะตีได้ไม่กี่ตัวก็ได้นะก็เรียกได้ว่าเป็นดาบสองคมนะครับของการโจมตีแบบ cone เอ โอ อี เนาะก็ถ้าใครมีตัวละครนี้นะครับอยากปั้นอะไรเงี้ยนะครับก็กด buff ถ้าได้ All Star นะครับผมว่าเล่นตามน้องนี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้ายังไม่ได้ All Star นะครับผมว่าจริงๆ Corrupted ก็น่าจะโอเคแล้วนะและเอาจริงๆเนี่ย skill T ก็เอาตามน้องได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ากูมองว่าตัวละครนี้ยังไงมันก็เป็นตัวละครต้นเกมว่ะอ๋อมีอะไรให้พูดอีกไหมอ่ะก็ไม่มีแล้วมั้งไอ้เหี้ยกูก็รู้สึกว่าตัวละครมันก็น่าจะมีรายละเอียดเท่านี้นะครับคลิปนี้อาจจะไม่นานมากมั้งนะครับไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะด้วยความที่ตัวละครนี้ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มี passive เหมือนตัว Unbound เนาะเออคือมันก็คือตัวละครแบบตัวกาวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันจะมีอะไรพูดมากว่านอกจากแค่นี้ก็ขอบคุณน้องอุ้ยไอ้เหี้ยบ้านจะแตกไอ้สัตว์ก็นั่นแหละนะฮะขอบคุณน้องยอสนะครับที่ส่งตัวละครนี้มาให้เรารีวิวกันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการ showcase กันไปนะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมคิดเห็นยังไงคลิปวันนี้นะครับชอบหรือเปล่านะครับมีตัวละครนี้มี buff อะไรกันแล้วบ้างนะครับมี All Star หรือเปล่านะครับเล่นสายไหนนะครับอย่าลืมบอกกันสำหรับวันนี้นะครับกับอัปเดต All Star ที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับถ้าจะให้เล่นนะครับกูไปนอนดีกว่าไอ้เหี้ย